มาส่งรถกาญจนบุรีเป็นรอบที่2แล้วจะบอกว่า คือตื่นเต้นมากๆ คือไม่รู้เลยว่าลูกค้าอยู่ข้างบ้านคุณแม็กที่ใครเคยดูคลิปที่ wrap สติกเกอร์สีครีมบ้าง คือคันนั้นอะคือเข้ามาส่งที่เนี่ย เป็นงาน wrap สติกเกอร์คันแรก แล้วคือลูกค้าอยู่ข้างๆบ้านกันรู้จักกันด้วยแต่ไม่รู้ว่าซื้อรถกับเซลล์คนเดียวกัน ถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณเก้แล้ว วันนี้บอกเลยว่าเดินทางมากาญจนบุรีเป็นรอบที่2แล้ว คือมันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นก็คือข้าวเคยมาส่งรถข้างบ้านคุณเก้ แล้วไม่รู้ว่า รู้ไหมคะว่าอันนี้เป็นรถของเซลล์ข้าวที่ดูแล
ไม่รู้เลยค่ะไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
บังเอิญมากค่ะ
บังเอิญเป็นความบังเอิญมากนะคะ ก็คันนี้เป็นรถคันแรกของคุณเก้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คันแรกเลยค่ะ
ก็คือแต่งจัดเต็มให้เลย สวยไหมคะ ถูกใจไหมเอ่ย
สวยมาก ถูกใจมากค่ะ เฉี่ยวมากค่ะ
เซลล์ดูแลดีไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ ก็แบบทักอะไรไปตอบตลอดเลยค่ะ อัปเดตตลอดเลยว่า ตอนนี้ทำ ติดสปอยเลอร์แล้วนะ wrap หลังคาดำแล้วนะ คือดีมากค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ขออนุญาตมารีวิวรถก่อนจะถึงลูกค้านะคะ คันนี้เป็นของคุณเก้นะ เป็น FC กาญจนบุรีบอกเลยว่าติดตามเข้าทางเพจ TikTok YouTube เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคันนี้คุณเก้ซื้อสดนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มแรกเลย ลูกค้าจัดล้อแม็กให้ค่ะ เป็น ลายเขากวางนั่นเองนะคะเป็นยางเดิมนะ ตัวนี้จะเน้นแบบว่าสีขาวและทุกอย่างเป็นดำด้านหมดเลย แม้แต่แม็กก็ดำด้าน ชุดสเกิร์ตดำด้าน หลังคาและสติกเกอร์ดำด้าน บอกเลยว่าคุมโทนขาวดำสุดๆ มันสวยมากทุกคน อ่ะมาดูด้านใน ด้านในจะเปลี่ยนเบาะหนังให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นดำด้ายแดงแบบนี้เลย ให้ที่พักแขนด้วย ที่พักแขนตัวนี้ข้าวลูกค้าไม่ได้ขอนะ แต่อยากให้ เพราะมันรู้สึกว่าของมันต้องมี เราต้องจัดเต็มค่ะ อะไรที่ให้ได้ข้าวจัดเต็มไม่ต้องห่วงเลย ถึงแม้ตอนนี้เราจะโดนค่ายอื่นโจมตีในเรื่องส่วนลดแค่ไหน ลูกค้าข้าวไม่เคยยอมแพ้นะ เพราะว่าคันนี้มันแต่งสวย แต่งได้หลายหลายแบบหลายแนวอ่ะ มาดูกันต่อเลย ชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ของเลิศนะคะร้านเลิศเทอร์โบนั่นเองสวย เป็นสีขาว สีขาวเพิ่มเงิน 5,000 บาทนะลูกค้าสำหรับคุณเก้คันนี้ก็ซื้อสดไปเลยจ้ะ
ค่ะ
กลัวไหมว่าแบบจะโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ดูรีวิว โอเค ก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆนะมารอบ2แล้วก็อยากขอบคุณคุณเก้มากๆนะคะ ที่ไว้ใจให้ข้าวดูแลเนาะดูแลกันต่อยาวๆเลยมีอะไรปรึกษาเข้าได้เป็นรถคันแรก
ค่ะ
โอเค ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หิวใช่ไหมคะลูก?
เป็นเซลล์คนหนึ่งที่มีวาสนา ลูกค้าเลี้ยงข้าวทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะคะ